เอ่อเชื่อมั่นในคุณภาพครับและมาตรฐานของเหล็กของบริษัทยูโรสตีล เอ่อประหยัดเวลา ประหยัดต้นทุน ต้นทุนทั้งค่าคนงาน แล้วก็ ประหยัดเวลาในการก่อสร้าง แล้วก็ การดูแลรักษา การดูแลรักษาที่จะง่ายกว่ารั้วปูนครับ รูปทรงและดีไซน์ก็ถือถือว่าเหมาะถือถือว่าเหมาะสำหรับงานรั้วครับ งานรั้วแล้วก็ลวดลายที่ ที่ดูแล้วก็ลื่นตาดีครับ ราคาถือถือว่าเหมาะสมกับคุณภาพครับ เมื่อเมื่อเทียบกับร้านทั่วๆไปจริงๆในขณะเดียวกันน่ะทั่วๆไปก็ถูกกว่านี้แต่ว่าด้วยความที่เราเลือกคุณภาพด้วยเราเลยคิดว่าราคาเหมาะสมกับคุณภาพ ส่วนเรื่องการบริการติดตั้งถือว่าเอาใจใส่ดีครับคนงานที่มาติดตั้งก็ เป็นกันเองดีครับ ในมุมของผมผู้ประกอบการ ก็คิดว่าถ้าเกิด เราเอาสะดวกประหยัดต้นทุนและก็ต้นทุนในการติดตั้ง แล้วก็ต้นทุนในการดูแลรักษาระยะยาวๆเนี่ย ก็ผมคิดว่ารั้วเหล็กของยูโรสตีลก็เป็นทางเลือกที่ที่ดี ครับ